ใจสะอาดจะเป็นที่แหงในใจของยันแต่ว่าเธอคงจะเลิบเรามั้งความปคิดไว้ก็เป็นไทยแค่ฝันคงไม่จะผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังก็ไม่รวยน้ำพายจัเหมือนเจอเธอผู้ชายที่เซอร์เซอร์แต่เธอขยังมองเป็นคนธรรมดาไม่มีหรกเบียบแต่เธอสนใจเย็นมนัน เธไม่ใช่ดาวบนฟ้าแต่เป็นดาวอยู่บนบินในนายอยู่กับฉันแต่ไม่นานคุณจะชินกูเดินมาคนเดียวไม่มีแกงไม่มีทีมรับเพื่องที่กระจอกแต่สวัรค์คุณจะปีนให้เธเป็นในใจตลอดถึงไม่มีรถสปอร์ตแ่เจอก็ไม่คิดจะท้อใจไม่รู้ว่าวันไหนใครจะจากไปถ้าจะไม่เข้ามันหลอดไปสัญญาว่าชีวิตเธอจะปลอดภัยไม่ว่าวัตรลงนี้จะเป็นอย่างไรจะมีเพียงเธอตลอดไปตลอดใจมีผู้หญิง ผู้ชชยเป็นเื่นแต่ว่าเธอดันไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดจะเป็นดินแในใ่นใจของฉันแต่ว่าเธอเ็ือนจลืมเ้ามั้งภาจะคิดไว้กวูเป็นทายแค่ฝันกูไมา่จะพูดชาที่จะทำให้เธอสมหวังมีญีงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นเืิน เธไมมนคนอื่นจะได้เ <Phone> ข <Blaze> ียนความคิดลงในกระดาเธอไม่ค่อยสวยตใจสะอาดจะเป็นดินใจงจว่าเเดนมังาิไว้าแก้วันผมมาจพูดธชาทให้เธอสมหวแมนจะนานเท่าใดใจจะไแมนว่าใครเท่าใดเพียงเธอคนาแมนว่าเธอจะมีใครดอใจงไฟหาแมน จะอดตายใจใไม่เหนื่อยนองเป็นเสาเนื้อสูงเ,เรือลิบเห้วลงเนื้อพัดเลี้ยวลอยเรืบนดอยที่<ด>เป็นหนุ่มน้อยยังเจอเฝ้าคอยอยากจะเห็นดาวน้อยหลงลอยลง มีชาเป็นหมื่นแต่เธอแต่ตมีเหมือนคนอื่นฉันจะเขียนความคิดลงไปในกระดาษฉันไม่เคยจะไว้ใจสันผัสในรัฐเป็นทีหนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมละมั้งภาพที่ียนไปคงจะเป็นแค่ฝันผมไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอท้อ망มีผู้หญิงเป็นร้อยและมีชายเป็นหมื่นแต่เธอจะมีเหมือนคนอื่นฉันจะเขียนความคิดลงไปในกระดาษฉัไม่เคยจะไว้ใจสัมผัสในรัเป็นทีหนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมละ ไคจยเป็นแคฟฝันผมไม่ใช่ผู้ชายทำาไปเธอทรมา